ช่องลักขันทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนาทางลาวพัฒนาของอาจาร,รย์ในตีมวันที่3สันวาคม2568แนวทางลาวพัฒนางวดน,นี้วิ่งรูด6จอ60 62เน้น61ชุดจับวินลาวพัฒนางวดน,นี้61 02 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมจัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจจะในตีมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ